เรื่องต่อไปที่เราจะไปฟังกันเป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งคุณผู้ฟังครับชื่อว่าน้องกันนะฮะน้องกันบอกว่ามีประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองครับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยย้อนไปเมื่อสัก 4-5 ปีที่ผ่านมาเป็นรีสอร์ทหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรีนะฮะเรื่องที่บอกว่าหลอนค่ายภาษาต่างประเทศไม่รู้เหมือนกันว่าน้องกันไปเจอมายังไงนะสวัสดีครับน้องกัน
ครับ สวัสดีครับ
อ่าฮะน้องกันตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
เพชรบุรีครับอำเภอเมืองเพชรบุรีครับ
เดี๋ยวนะน้องเป็นคนที่นั่นเหรอ
ครับเป็นคนเพชรบุรีครับ
อ๋อเป็นคนเพชรบุรีเลยนะครับแล้วตอนนี้น้องฟังเดอะช็อคอยู่กับใครครับ
ครับผม ฟังอยู่ในห้องคนเดียวครับ
ฟังอยู่ในห้องคนเดียวคนอื่นเขาก็แยกห้องกันหลับกันไปหมดแล้วนะ
ครับผม
อ่าฮะแล้วน้องติดตามฟังเดอะช็อคผ่านช่องทางไหนครับ
YouTube ครับ
YouTube นะก็แสดงว่าเห็นพี่ป๋องด้วยได้ยินทั้งเสียงแล้วก็เห็นหน้าด้วย
ไลฟ์สด ครับ
อ่ะโอเคนะครับถ้างั้นมาเล่าเรื่องนี้พี่ป๋องฟังหน่อยเรื่องที่บอกว่าหลอนค่ายภาษาต่างประเทศแต่ว่าพี่ป๋องฝากนิดนึงนะเสียงน้องการเบาฝากให้เสียงดังขึ้นนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ โอเคครับ
อ่ะโอเคนะฮะเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
อ่ะ คือช่วงมัธยมอะครับ
อืม
ผมอยู่ในโรงเรียนประจำจังหวัดเพชรบุรีแห่งหนึ่งที่เป็นโรงเรียนใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
โรงเรียนเนี้ยเขาจะมีแบบศูนย์ภาษาอยู่
อืม
ศูนย์ภาษาอาเซียนครับติดประเทศ
ครับ
ผมเนี่ยได้เป็นตัวแทน ไปเล่า storytelling เป็นภาษาของหนึ่งประเทศในนั้นคือภาษาพม่าครับ
คือเดี๋ยวนะขยายความหน่อยคือเราไปเล่าในหัวข้อของอะไรนะ
ไปเล่า storytelling ครับเป็นเหมือนเป็นนิทานภาษาครับผมภาษาพม่า
เป็น นิทานภาษา
ครับเป็นนิทานเหมือนเราไปเล่านิทานนะครับจะเป็นภาษาพม่า
อ่า อ๋อไปเล่านิทานแต่เป็นภาษาพม่าอืมอืม
ครับ
ครับ
ซึ่งปกติเนี่ยผมก็ถามจากรุ่นพี่ใช่ไหมครับว่าโอเคมันไปเล่าที่ไหนอะไรยังไงซึ่งทุกๆปีครับจะเล่าที่โรงเรียนตัวเอง
อืม ครับ อืม
แต่ปีผมมันพิเศษตรงที่ว่าเหมือนโรงเรียนเขามีงบขึ้นมาครับ
ครับ อา
เขาก็เลยไปเช่ารีสอร์ท
ครับ
ที่หนึ่งที่ชะอำ
อืมไม่ต้องบอกชื่อรีสอร์ทนะอืมอืมอืม
คือ ครับ คือเหมือนไปเหมารีสอร์ทตั้งรีสอร์ทไว้เลยอะครับ
ครับอืม
เพื่อทำการทำเป็นค่าย3วัน 2คืน
ครับ อืม
แล้วคราวเนี้ย นอกจากโรงเรียนผมมันก็จะมีอีกประมาณ4โรงเรียนครับมาเข้าร่วมค่ายนี้ด้วย
ครับ อ๋อเหรอ
ซึ่งโรงเรียนผมเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนใหญ่สุด
ครับ
ก็มีคุณครูเขาจะฝากเราว่าโอเค ผมเป็นคนเดียวที่ต้องเล่า storytelling ใช่ไหมครับคือโรงเรียนผมจะไปทั้งหมดประมาณ20คน
อืม ครับ
ไปร่วมกิจกรรมทั้งหมดประมาณ18คนอีก2 คนเนี่ยจะเป็นคนที่ดำเนินกิจกรรมของแบบ
อืม
เหมือนแข่งขันนะครับซึ่งผมคือหนึ่งในนั้นหนึ่งใน2คนที่ต้องทำการแข่งขัน
อืม ครับ ครับ
ซึ่งวันที่ไปค่ายครับ
เออ
ปกติเนี่ยผมเป็นเด็กกิจกรรม
ครับ
ผมก็จะไปแข่งโน่นแข่งนี่แข่งนั่นแล้วก็จะมีค่ายเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
แต่ค่ายเนี้ยอยู่ดีผมคืนก่อนไปค่ายผมจะฝัน
ฝันว่า
เป็นฝัน คือย่าคือมีชวดผมครับคือผมเรียกว่าย่าจะเป็นชวดเหมือนเขามาเข้าฝันว่า
อา ครับ อืม
ครั้งเนี้ยอย่าไปเลย
อืมๆๆๆๆ
เดี๋ยวไปเจออะไรไม่ดีอย่าไปเหมือนความรู้สึกผมคืออย่าไปเลย
ครับ อา
แต่ด้วยความที่ยังไงรับปากอาจารย์ไว้แล้วครับ
ครับ อา
และผมก็เป็นตัวสำคัญที่จะต้องไปจริงๆก็เลยเอาคิดปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องไป
คือไม่ คือไม่ไปไม่ไปก็ไม่ได้แหละต้องไปอืมๆๆ
ไม่ไปไม่ได้ครับ ครับ
ครับ
แล้วปรากฏว่า พอไปเนี่ยผมก็นึกภาพโอ้รีสอร์ทมันคงจะเป็นแบบว่า
อา
นะครับรีสอร์ทธรรมดามีต้นไม้มีอะไรอย่างนี้
ครับ อืมๆๆ
พื้นที่ข้างๆก็จะเป็นหมู่บ้านไปอะไรอย่างนี้
ครับ
แต่ปรากฏว่าไปถึงรีสอร์ทแห่งนี้จริงๆคือภาพกลับกันหมดเลยครับ
เป็นยังไงครับ
ก็คือโอเคครับข้างซ้ายก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆธรรมดาใช่ไหมครับข้างขวาเป็นวัดครับ
ครับ อืมอ
ข้างหืน้าจะเป็นป่าครับ
ม ครับเออ
และในป่านั้นก็จะมีเหมือนบ้านจัดสรรเขาแซงที่เขายังสร้างไม่เสร็จแล้วมันเป็นปูนเปลือยไว้อะครับ
อ๋อคร
เป็นัแถวแถวไว้เพียบเลย
บๆอืม
ผมก็เอาละ ไม่ดีแน่ๆ
ครับ
ผมก็เลยบอกโอเคมากันเยอะนี่เนาะมีมาตั้ง 5-6 โรงเรียนก็ไม่ได้สนใจอะไร
อื มๆ ครับ
ผมคิดว่า รีสอร์ทเขาคงจะให้เรานั่งโอ้ยโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนใหญ่น่าจะได้อยู่ห้องแบบพิเศษ
อา
ก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวจะเลือกห้องหลังๆหรือเลือกห้องตรงกลางให้มันปลอดภัยที่สุด
อา ครับ อืม
ปรากฏว่าด้วยอะไรก็ไม่รู้ห้องมันเต็มครับคือโรงเรียนผมมาช้าที่สุด
ครับ อ้าวเหรอเออ
มันก็เลยเหลือห้องรวมครับ
ครับ
ซึ่งห้องรวมเนี่ยมันจะเป็นห้องใหญ่อยู่ติดกับข้างหน้ารีสอร์ทซึ่งข้างหน้ารีสอร์ทก็อยู่ติดกับป่า
อืม อืม ครับ
ผมก็เลยว่าเอาละ ต้องนอนที่นี่จริงๆเลยเนี่ย
อืม
คือมีความคิดว่าเราเคยนอนตรงนี้แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็เจอ
เออคือคิดเลยว่าต้องเจอแน่ๆ
ครับมีความรู้สึกอย่างนั้น
เออๆๆ
ก็เลยอ่ะนอนก็นอนเนอะเพราะไม่ได้นอนคนเดียวนี่ความเป็นห้องรวมก็นอนหลายคนใช่ไหมครับ
ครับ อื มๆๆ
ก็จะมีโรงเรียนผมเป็นผู้ชาย5
ครับ
คน
อืม
แล้วก็เป็นผู้ชายจากโรงเรียนอื่นประมาณเกือบ10 คนนะครับก็นอนด้วยกัน
อืม ครับ
ผมอะไม่ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมเพื่อนๆซึ่งปกติเป็นค่ายก็คือจะมีกิจกรรมนู่นนี่ต่างๆใช่ไหมครับ
อืมๆ ครับ
ผมเนี่ยยังจำบท storytelling ที่จะไปเล่าไม่ได้
อืม
ก็เลยขออนุญาตอาจารย์เนี่ยเข้าไปนั่งจำบทในห้องของตัวเอง
ครับ อ๋อ อาๆๆ
ก็คืออยากจะอยู่เงียบๆไปแล้วพยายามนั่งจำเพราะด้วยภาษาที่มันเป็นภาษาพม่าครับ
ครับอืมๆครับ จะได้มีสมาธิ
ใช่ด้วยสำเนียงด้วยอะไรแล้วผมก็แบบโอเคพยายามไม่ให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงในตอนนั้น
อืม ครับ เออๆ
พยายามนั่งจำ ปรากฏว่ามันมีความรู้สึกแบบว่า ผมไม่รู้อะไรแต่ผมเป็นคนเหมือนมีเซนส์มาได้ในแต่ไรื
อ มครับ
มันมีความรู้สึกว่า ตรงป่านะต้องมีอะไรแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรแต่รู้สึกว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลย
อืมอืม ครับ
ก็โอเคไม่ได้สนใจเพราะ
อืม
ค่ายไม่แค่3 วัน
ครับ
ค่าย5 วันแล้วก็ผ่านมาแล้วแค่3 วันจะมันก็ไม่เท่าไหร่ก็นั่งพยายามนั่งจำไป
อื มๆๆ
จนถึงแบบโอเคตอนดึกจัดที่นอนกัน
ครับ
ผมก็คุยกับอาจารย์อยู่ เข้าไปในห้องช้าปรากฏว่าเพื่อนมันก็รักผมอย่างเลยมันก็เหลือที่นอนที่แบบว่า
อืม อืม
หัวผมมาติดกับหน้าต่าง
ครับ
ซึ่งหน้าต่างมันก็ยังไม่ปิด
อืม
ซึ่งหน้าต่างน่ะคือมองออกไปเห็นป่าเลย
อืม
ผมก็เลยโอ้โห
ครับ
จะนอนได้ไหมเนี่ยก็อ่ะ
เออๆๆๆครับ
ยังไงก็ยอมเพราะ มันก็คงเหลืออีก2 คืนนะผ่านคืนนี้มันก็จะเหลืออีก2 วันเท่านั้นเหลือคืนเดียว
อืมๆ อืม
ก็เลยโอเคพยายามนอน
ครับ
แต่สักพักหนึ่งเหมือนผมประมาณตีหนึ่งนะครับคือด้วยความที่เป็นเด็กเขาก็จะเล่นกันอยู่ช่วงนั้นนะ
อืม ครับ
คือว่าจะหลับกันประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งครับเพราะครูค่ายเขาก็เป็นเด็กครูต่างชาติแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรเรามาก
อืมๆ ครับ
พอประมาณเที่ยง
อืม
คืนตีหนึ่งได้ครับ
อืมๆครับ
ผมได้ยินเสียงเหมือนลำโพงมันหอนนะครับแต่เป็นเสียงลำโพงหอนที่แบบแหลมมากแหลมแหลมมาก
อา ครับ
แหลมแหลมบาดหูครับซึ่งผมก็พยายามมองถามเนี่ยมองเพื่อนอื่นว่าโอเคมีใครแบบทำสีหน้าสีตาตกใจบ้างไหม
อืม อาๆๆครับ
ปรากฏว่าไม่มีเหมือนผมได้ยินคนเดียว
อ้าวเหรอเออ
ซึ่งปกติครับผมจะเป็นคนใส่แว่นแต่ตอนนอนมันก็ต้องถอดแว่นถูกไหมครับ
ครับ อืมๆๆ
โอเคผมก็ลุกขึ้นมาถอดแว่นแหละแล้วขึ้นไปมองบนหน้าต่าง
อืม
มองผ่านป่าปรากฏว่าผมเห็นเหมือนต้นตาลนะครับสังเกตต้นตาลจะเป็นต้นตาลนะครับ
ครับ อา สูง เออ
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรบอกเพชรบุรีมันก็น่าจะมีต้นตาลเยอะๆอยู่แล้ว
อาถู กๆๆอืม
แต่ปรากฏว่า ต้นตาลสองต้นนี้มันแปลก
ครับ
ตรงที่ว่า ยอดมันนะครับไม่มีใบเลย
อืม
เป็นเหมือนโกลนหรือเหมือนใครเอาเสาไฟฟ้าไปตั้งอยู่ตรงนั้นนะฮะ
คือเป็นต้นตาลโล้นๆที่ข้างบนไม่ได้มีช่อไม่ได้มีดอกอะไร
ใช่ครับ ครับ
อืม
แต่ดูแบบเหมือนมันอยู่ห่างกันไม่มาก
อืม
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะก็เห็นว่าอุ้ยมันก็สูงอยู่นะสูงกว่าเสาไฟฟ้า
ครับ อา อา ครับ
คือความคิดของผมคือ เอ้ยถ้ามันจะเป็นเปรตนะ
อืม
มันคงสูงได้แค่เนี้ย
ครับ
ไม่น่าจะสูงกว่านี้แล้ว
อาๆๆๆๆ
ก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่ไม่น่าจะมีอะไรคือคิดไปเองอาจจะเป็นแบบ
ครับ อืม
เหมือนหูมันแบบว่ามันไม่ได้ยินอะไรมานะมันวิ่งในหูอะไรมาแล้วก็คิดไปอย่างนั้น
อืม ครับ อาอาจจะหูแว่วอืมๆ
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยโอเคนอนปรากฏทุกคนนอนหลับนะผมก็ยังไม่หลับเหมือนมันอยู่ในใจว่าอะไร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 อยู่แบบเนี้ย
อืม ครับ อืมๆ
เหมือนในใจมันถามว่ามันคืออะไรให้พยายามให้ตัวเองลุกขึ้นไปดูให้ได้
อืม
ปรากฏว่าโอเค มันไม่งั้นมันนอนไม่หลับครับเดี๋ยว
ครับ
แล้วคุณจะ ทำกิจกรรมวันพรุ่งนี้ไม่ได้ก็เลยโอเคอ่ะ
อื มๆ
ปรากฏว่าพอลุกขึ้นไปดูครับ
ครับ
ไอ้ต้นตาลสองต้นนั้นนะครับ
อา
นึกภาพเอานะครับมันก็จะมีอยู่ห่างกันหน่อยใช่ไหมครับ
ครับ
ปรากฏว่ายอดของมันนะครับ
อืม
เหมือนมันโค้งเข้าหากันแล้วมันตั้งสูงขึ้นไปเป็นรูปตัววายกับหัวออกมา
เดี๋ยวนะ2ต้นโน้มเข้าหากัน
ครับเหมือนยอดของมันนะโค้งเข้าหากันนะ
อืม อา
แล้วก็จะมีแท่งตรงไปเหมือนลำตัวไอ้สองต้นนั้นกลับเป็นขา
ครับ อืม
แล้วปรากฏว่าเหมือนมุมมองขึ้นไปแล้วแบบ มันเป็น ยังไงอ่ะ
อืม
ผมไม่มั่นใจว่ามันเปรตหรืออะไรแต่มันสูงแบบ
คือลักษณะเนี่ยเหมือนเปรต
ใช่ครับแต่มันสูง
อืม
สูงสูงมากสูงแบบ
อา
คือผมว่าผมเคยเห็นเปรตอะแต่ไม่เคยเห็นสูงขนาดนี้
ๆครับ อืม ไม่แล้วตอนนั้นเราตกใจไหม
มันความรู้สึกบอกไม่ถูกมันแบบ
ครับ
มันตกใจด้วยแล้วมันก็แบบเฮ้ยทำไมถึงไม่เคยเห็นอะไรที่มันสูงได้ขนาดนี้
อาๆๆๆๆครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไงดีวะ
เออปลุกเพื่อนดิ
ด้วยความที่ตัวเองอ่ะน่า
เออ
ชอบทำกิจกรรมเกี่ยวกับพุทธศาสนาคือเป็นมัคทายกอยู่แล้วอะไรอยู่แล้ว
ครับ อืม
ก็โอเคค่อนข้างจะรู้จักบทนู่นนี่นั่นบ้างณตอนนั้น
ครับ อา อา
ก็เลยโอเคพยายามไม่คิดอะไรพยายาม
ครับ
แต่ไม่ตายเขาไปแล้วก็ กินยานอนหลับหลับไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวตัวเองจะไม่
ไม่ตอนทำไมตอนนั้นไม่ตกใจแล้วไปเรียกเพื่อนไปปลุกเพื่อนเลยอะ
คือตอนนี้ผมเล่ามันพวกมันฟังครับพวกมันก็จะแบบว่า โกหกเปล่าหลอนไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อไม่จริงหรอกมั้งตาฝาดหรือเปล่าอืม
คือแบบไม่เชื่อ และผมเป็นคนที่แบบว่า แต่ผมเป็นคนที่ว่าสมมติไม่เชื่อใช่ไหมโอเคถ้าพูดคำแรกไม่เชื่อ
ครับ อืมๆ ครับ
คำที่สองก็คงจะบอกว่าไม่เชื่อแล้ว
อา
ผมก็เลยโอเคตัดสินใจไม่เล่าให้มันฟังพวกมันนอนไปให้ผมเผชิญชะตากรรมคนเดียวก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรกัน
ครับ อืม ครับ อา แล้วไงแล้วเราก็กินยานอนหลับเหรอ
ครับ
เออ แล้วก็หลับไปเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวมัน หลับไปเลยครับแล้วก็ตื่นมา
เออแล้ว เออแล้วเป็นไงตื่นมาแล้วเป็นไง
คืนที่สองก็ทำกิจกรรมปกติครับ
ครับเดี๋ยวนะตอนนี้พี่ป๋องบอกกันว่าการเล่าเร็วระวังนะเดี๋ยวพี่จะฟังไม่ทันแล้วแฟนรายการจะฟังไม่ทันช้าๆนะอืม
ครับผม ครับ
คืนที่สอง
คืนที่สองก็เป็นกิจกรรมปกติครับ
อืม ครับ อืม
ซึ่ง การเล่านิทานของผมจะอยู่คืนที่สาม
ครับ
ซึ่งคืนที่สองผมทำปกติเหมือนคืนที่หนึ่งก็คือ
อืมอืม
นั่งท่องบทอยู่ในห้องอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมๆ
ซึ่งคืนนี้มีความรู้สึกว่าแบบ มันมีอะไรบ้างกว่าปกติแน่ๆเลยไม่ใช่แค่นี้แล้ว
เออๆ ครับ
พวกเขาเนี้ยเหมือนกับ ไม่รู้อ่ะ
เออ
มันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นอีกแน่ๆในคืนนี้
ครับ อืมมีไหม
และน่าจะหนักกว่าเดิม
เออ
ก็เลยแบบโอเคไม่ทำไม่คิดอะไรก็พยายามแบบ
ครับ
คิดตอนนั้นอะคืนนั่งจำได้แล้วคิดหาวิธีว่าโอเคคืนนี้ทำไงให้ไม่ได้นอนหรือแบบ
อืม อืมๆ ครับ
พยายามชวนเพื่อนเล่นอะไรดีให้มันแบบ
อาๆ
ให้มันดูแบบคลายเครียดตัวเองจะได้ไม่ต้องไป
ครับครับ
โฟกัสอยู่อะไรตรงนั้นื
อ ม
ปรากฏว่าโอเคคืนนี้ผ่านไป
ครับ
ตกกลางคืนคืนนี้
อา
ก็ พยายามชวนเพื่อนแบบว่า
ครับ
ชวนเพื่อนโรงเรียนอื่นนะเล่นกิจกรรมแบบ
อืม
อะไรที่มันอยู่ในนั้นนะ
ครับครับ
ซึ่งด้วยความที่ห้องนี้มันอยู่ห่างจากพวกรีสอร์ทที่เป็นบ้านเดี่ยวธรรมดา
อืมๆครับ
คุณครูก็จะไม่ได้ยินเสียงก็พยายามแบบเปิดเพลงสนั่นหวั่นไหวให้แบบไม่หลับกันนะ
อาเอาเสียงดังเข้าข่มอืม
พยายามเล่นกันแบบ ใช่พยายามเล่นให้มันแบบโอเคให้ตัวเองลืมด้วยแล้วจะแบบ
ครับ อา
จะได้คลายเครียดจะได้อะไร
ครับ
พรุ่งนี้ตื่นมาจะได้แบบ
อา ครับ
มีสมาธิกับการนี้มากขึ้น
เจออะไรกันเจออะไรคืนนี้
ว่าคืนนี้ครับ
อืม
เหมือนเป็นสังเกตเหมือนมันจะเหมือนก้อนหินกรวดเล็กๆครับปาไปโดนไม้ฮะมันจะดังก๊อก
อืม ครับครับ
โอเคตอนแรกอะผมสังเกตว่าเสียงมันอยู่ตรงข้ามผมนี่
อืม
ผมก็ คงไหวไม้มันจะลั่น
ครับ
เพราะมันเป็นรีสอร์ทไม้มันก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับผมก็เลยเชื่อโอ้ไม้คงจะลั่นแหละไม่คิดอะไรมาก
อืม อือฮึ
บ้างมันก็แบบไม้ละก๊อก
ครับ
แล้วมันก็ก๊อกก๊อก
อืม ครับเออ
แล้วแบบ ภายใน30 นาทีผมนับได้เลยว่ามันก๊อกประมาณแบบ10 กว่าก๊อกนะแบบ
โอ้โฮอืม
เหมือนมีใครเอาอะไรมาเล่นซึ่ง
ครับ
ผู้ชายอยู่ในนี้หมดครับ
อืม
ถ้าคนที่จะเล่นคือผู้หญิงซึ่งผมคิดว่าผู้หญิงก็คงจะไม่ออกมาเล่นอะไรแบบนี้กัน
ครับ เออคงจะหลับกันไปหมดแล้วล่ะอืม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วช่วงนั้นอะช่วงที่ผมได้ยินเสียงมาคือประมาณตี 1ตี 2
อืมๆ
ไม่มีใครออกมาเล่นอะไรแน่ๆทุกคนก็เลยโอเคไม่เล่นแล้ว
ครับเออ ครับ
นอนดีกว่า
อืม
พอนอนเนี่ยก็เหมือนเดิมทุกคนก็โอ้โหเหมือนจะรับง่ายเลยจังเลย
อาทุกคนหลับหมด
โอ้ ผมก็สถานการณ์เดิม
ครับ
นอนไม่หลับ
แล้วไงอย่า
เพราะยังคิดอยู่ว่าไอ้ก๊อกนั่นคืออะไร
อย่าบอกว่ากินยานอนหลับอีกอะ
ไม่กินครับวันนี้ไม่กินเพราะมันยานอนหลับนะครับมันจะมี
อา
limit ของมันคือกิน
อ๋อ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ครับอาแล้วสุดท้ายหลับ
จะได้วันนั้นกินไปแล้ววันกินไปยามันเกินแล้วมันจะดื้อยา
อืมๆแล้วหลับไหม
ไม่หลับวันนั้นเหมือนกับว่ามันยังคิดอยู่แบบ
อาๆครับ
อะไรนะไอ้ที่ปลาคืออะไรถ้าไม้มันลั่นทำไมมันถึงไม่ลั่นแบบว่า
อืม อาๆ
ที่เดียว
ครับ
หรือ
อืม
ลั่นในระยะเวลาที่มันแบบว่า
ครับ
ระยะเวลาหนึ่งแล้วมันก็หยุดแล้วมันก็หยุดหายไปเลยตอนนี้มัน
อาๆครับ
พยายามก๊อก ก๊อกก๊อกอยู่เรื่อยๆผมก็เลยแบบโอเค
เออ
กั้นใจทำเหมือนเดิมผมมองไม่นอกหน้าต่าง
ครับ อืม
ปรากฏว่าครั้งนี้ที่เห็นนะ
เป็น
ไอ้เปรตสูงเมื่อวานเนี้ย
อาๆ
เข้ามาอยู่ตรงเกือบถึงไอ้เนี่ยผมนะถึง
อ๋อ
ที่พักผมเนี่ย
จากที่ว่าอยู่ไกลคืนที่ 2 นี้เข้ามาอยู่ใกล้ตรงที่พักของเราอืม
จากที่อยู่ไกลครับจากที่อยู่ ใช่ครับที่อยู่ใกล้ ใช่
อะฮะ เออ
และเสียงก๊อกนั่นน่ะ
ครับ
ผมไม่รู้อะไรแต่มันเหมือนกับว่า เหมือน
อืม
เขาพยายามเอามือมาแบบว่า
ครับ เอามือ
อะไรสักอย่างหนึ่ง
มาเคาะ
ใช่
อามาเคาะเรียกอืม
แต่มันได้ยินเสียงแค่แบบว่าเหมือนเอาหินมาปาเท่านั้นเองนะ
ครับเหมือนเอามือไปกระแทกกับ
ใช่
ผนังเหมือนกับเคาะให้รู้เป็นการส่งสัญญาณ
ไม่รู้ว่าเขายังอยู่ตรงนั้นหรือเขามีอยู่ตอนเนี้ย
อื ม ครับอา
เหมือนกับว่าเขามาเตือนให้เราเลิกเล่นไปได้แล้ว
อา ครับอือฮึ
ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเอาไงดีว่าคืนนี้หนักกว่าคืนเมื่อวานดีกะ
อืม
แต่ก็พยายามทำใจดีรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
ช้าๆช้าๆกันช้าๆอืม
ครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
อืม ครับ
ก็เลยพยายามแบบว่า ข่มตานอน
อืม
แต่ก็ได้ยินเสียงไอ้ก๊อก
ครับ
ก๊อก ก๊อกตรงนี้อยู่อะ
อืมๆ อืม
ก็เลยแบบเริ่มโมโหเขาเลยนอนไม่หลับแล้วพรุ่งนี้จะต้องไปเล่านิทาน
อา ครับ
ซึ่ง ถ้าไม่ได้นอนเนี่ย
อืม
ใช่ไหมครับสมองมันจะไม่ค่อยจำอะไรพวกนี้แล้วมันก็จะแบบทำได้ไม่ดี
ครับแล้วน้องทำยังไงกันทำยังไง
นึกถึงยายครับ
ครับ
ยายเคยบอกว่า ถ้าเจออะไรเงี้ย
อืม
ทำอะไรไม่ไปนะให้บุญแล้วก็ไม่ไปนะ
ครับ อา
ที่แช่ง
ให้แช่งอืมอือฮึแล้วน้องแช่งไหม
โอเคครับผมก็แบบ แช่งจริงๆฮะ
อา แล้วไปไหม
คราวนี้ไปครับ
ครับอืม
โอเค
อา
แล้วพอคืนนี้ผมก็แบบ ตื่นเช้ามา
ครับ
ด้วยความที่มันเป็นค่ายพม่านะครับประเทศพม่าเขาก็จะนับถือศาสนาพุทธเหมือนกัน
อืม ครับ
วันนั้นเขาก็จะมีแบบทำบุญตักบาตรปกติครับซึ่งทางที่ผมบอกคือข้างๆรีสอร์ทแห่งนี้มันก็จะเป็นวัดด้วย
อืม ครับ อาใช่ๆๆ
ด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นทำหน้าที่มัคคทายกได้คนเดียวในนั้น
ครับ
ก็เลยโอเคขึ้นอาสาก็ปกติมัคคทายกอย่างเด็กอย่างผมเนี่ย
อืม
ไม่ได้ประจำที่วัด
ครับ
ผมก็ต้องถือบทสวดอะขึ้นไปหาเจ้าอาวาสหรือ
อา อาๆๆครับ
พระ ที่ใหญ่นั้นนะเพื่อจะขอบอกว่าโอเคใช้บทไหนมั่งครับอะไรเงี้ยแล้วคิดถูกไหมก็จะได้นำถูก
อืม ครับ อาแล้วยังไง อืม
พระก็เหมือนกับแบบมองหน้าผม
ครับ
แล้วก็ถามว่าเมื่อวานเจอใช่ไหม
อ๋อเหรอ อาแล้วเราตอบว่าไง
ผมก็บอกว่า ใช่ครับแล้วเนี่ยทำให้ผมนอนไม่หลับเลยวันนี้ผมจะทำอะไรได้ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม ครับ อืมอะฮะ แล้วท่านอธิบายไหมครับว่าสิ่งที่เราเจอคืออะไรยังไง
ท่านก็เลยบอกว่าเหมือนเขามาขอส่วนบุญ
ครับ ขอส่วนบุญอืม
แต่
ครับ
ด้วยความที่ผมยังตอนนั้นอายุยังไม่มากครับ
ครับ
บุญก็ยังมีไม่มาก
อ๋อยังเด็กอยู่อืม
แรงบุญที่ผมส่งไปอ่ะเขาบอกว่ามันก็มีไม่มาก
ครับ อืม
ท่านบอกว่าเปรตตัวนี้ที่สูง
ครับ
มากเนี่ยสูงเพราะแรงกรรม
อ๋อเหรอ
ยิ่งแรงยิ่งเศษกรรมมันมีมากเขาก็ยิ่งสูงมาก
อ๋อกรรมมากก็ยิ่งสูงมาก
กรรมมากครับ
อืม
ซึ่งบุญที่ผมส่งไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเขา
ครับ อา
เขาก็เลยพยายามจะบอกคนอื่นว่า
ครับ
ช่วยเขาหน่อย
อื
แต่คนอื่นเนี่ยไม่ได้รับรู้เหมือนผม
ม มีเราคนเดียว อื
มีเราคนเดียวครับ
มที่รับรู้อ้าวทำยังไงอะอย่างงั้นน่ะ
ท่านก็เลยบอกว่า
ครับ
เดี๋ยวท่านจะช่วย
อา
แผ่เมตตาให้
อืมครับ
พยายามให้ผมนึกถึงเนี่ย
อืมๆ
เปรตตนเนี้ยอยู่และเดี๋ยวท่านจะช่วยแผ่เมตตาให้
ครับๆอ๋อก็ดีอืม
แต่ผมก็เลยด้วยความที่ผมกลัวก็เลยถามว่าเดี๋ยวเขาจะตามผมกลับบ้านนะไหมครับในเมื่อเขาเห็นผมอยู่คนเดียว
อาๆตามไหม
ท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่เพราะเนี่ยเป็นที่ของเขา
อ๋อไม่ตามไม่ตามอืมอะฮะ
เราเนี่ยมาในที่ของเขา และปรากฏว่าเหมือนแต่เราไปจูติดกับเขาพอดี
ครับ อ๋อคือจังหวะ
และดันเป็นเราคนเดียวที่ไปจูติดกับเขา
จู นติดกับเขาได้
ใช่ครับได้ดันเป็นเราคนเดียวซึ่งคนอื่นไม่ได้เป็นแบบเรา
เออ ครับ อืม
ท่านก็เลยบอกว่า
ครับ
โอเค มันไม่มีอะไรมันเป็นอะไรหรอกก็เดี๋ยว
อา
ทำบุญอะไรเสร็จเดี๋ยวไปกรวดน้ำ
ครับอืมดีแล้วครับ อืม
แล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านไม่มีอะไรแล้ว
ครับ เออเออนะแล้วพอกลับมาไม่มีอะไรนะนะครับ
ครับเรื่องมันเป็น ครับ
อ้าวโอเค
แล้วหลังจากเหตุการณ์
อืม
เนี้ยครับ
ครับ
มันเหมือนเป็นการเปิด
อ๋อเหรอครับ
ตาของผมตาที่สามคือทำให้ผมเห็นอะไรแบบเนี้ยได้บ่อยมากขึ้น
อ้าว เหรอเออเอาๆๆครับ
แต่เป็นความบ่อยในที่ที่ว่าแบบว่าไม่ได้เห็นตลอดเวลาครับแต่จะเห็นเป็นแบบว่า
อืม
เป็นบางครั้งบางคราว
ครับ อืมไม่ได้ว่าอยาก
สมมติผมไปบ้านเพื่อนสมมติไปบ้านเพื่อนเงี้ย
ครับ
แล้วผมเห็นศาลพระภูมิเนี่ย
อา
ตั้งอยู่ชั้นสอง
ครับ
ความรู้สึกแรกผมคือไม่ดีแล้ว
อ๋อ
หาพื้นตั้งชั้นสองไม่ได้
ครับ
เพราะทับที่นอนของเขา
อ๋อเอาโอเคการได้โอเคเดี๋ยวเหตุการณ์อื่นค่อยว่ากันนะครับวันนี้เฉพาะตรงนี้ก่อนนะครับแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ว่าเนี้ยที่ว่าไปหลอนค่ายที่เป็นภาษาต่างประเทศที่จังหวัดเนี้ยนะครับหลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าเราเหมือนกับตาที่สามเราเปิดคราวนี้เราก็สามารถจะสื่อจะเห็นได้หลังจากนั้นอีกเยอะแยะมากมายนะเอาละโอเคขอบคุณมากกันนะครับกับประสบการณ์นี้นะครับอ่ะก็อยู่กับมันให้ได้กันแล้วกันฮะมันจะจริงไม่จริงมันจะเจอไม่เจอเราอาจจะเป็นคนมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษยังไงก็ตามแต่อยู่กับเขาให้ได้นะครับแล้วก็พยายามทำบุญเยอะๆกันแล้วกันครับขอบคุณมากกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อะไร ครับ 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 ครับผม ครับ ครับ